มาโอเคสวัสดีครับนี่อยู่ Dayzxc อีกรอบมากับ Roblox ใหม่ที่ชื่อว่า adustytrip อีกแล้ว ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับผมจะมาทำการเดินทางโดยการใช้แค่ ใช่ครับ ตรงหน้ามันแหละประตูนี่แหละนะครับ ซึ่งหลายคนที่เล่นเนี่ยก็อาจจะรู้นะครับ ว่ามันมีคุณสมบัติในการพามึงเป็นเทพได้นะครับ โดยการบินเอาเดี๋ยว เนี่ยไปเอาอย่างนี้โอเคนะครับ ซึ่งเป้าหมายวันนี้คือผมจะไปให้ไกลที่สุดเท่าที่ทำได้ไว้อาจจะเป็นเมืองมันหล่นบ่อยอาจจะเป็นเมืองคาร์บอยไม่ก็เป็นแบบว่า ยังไงอาจจะเป็นที่พักผ่อนมันก็ได้แล้วไม่รู้นะครับ แล้วแต่ดูก่อนนะครับ ดูสถานการณ์ว่าจะเป็นไงบ้างนะ ซึ่งผมอาจจะทำการรายงานทุกๆอะไรวะ ทุกๆเมตรน่ะไอ้ทุกๆ1 กิโลนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ ใช่ครับขับไปเรื่อยๆแล้วถึงมือขึ้นเนี่ยพายุเข้าไอ้เหี้ยเวียน แต่ก็ดีกว่าตอนกลางคืนเพราะตอนกลางคืนถ้าพายุเข้าเนี่ยมันจะมืดแบบ มืดเหี้ยเลยนะครับโอ้ my god bro โอเคดีไม่ใช่กลางคืนนะครับไม่ใช่กลางคืนผมว่าโอเค ถ้าเป็นกลางคืนนี่คือแบบ กูตายได้อะ <coughs> ไม่ใช่ตายได้คือแบบแม่งตากูจะบอดเลยเพราะแม่งแบบมองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลยกลางคืนเย้ โอ้โหไอ้เหี้ยอยู่โคตรสูงเดี๋ยวผมต้องทำการลงไปก่อน dude dude โคตรสูงเลย เอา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 ไอ้เหี้ย โอ้ อ๋อ โอเคน่าจะอยู่สูงไปนะครับแล้วเมื่อกี้กูตกลงมาน่าจะกระทบแบบน่าจะตีนโดนไอ้นี่ด้วยแหละนะครับแม่งก็เลยแบบ กระเด็นไปเลย โอเค ตอนนี้ก็ <clears throat> bro come on man ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย โอเคมาตอนนี้ผมโอ้ my god ผมเดินทางมาแบบโคตรแบบ นี่เลยอ่ะโอ้ผมแทบจะมองไม่เห็นแล้วอ่ะนะครับเดินทางด้วยความเร็วอย่างนี้คือแบบตอนนี้กูอัดไปแบบไม่กี่นาทีแล้วเนี่ยนะครับแต่ผมสิ่งที่น่ากลัวสุดคือพายุทรายถ้าให้จัดลำดับนะถ้าให้ผมแบบจัดลำดับเลยไอ้ช่วงนี้กูมาพูดเล่นๆ dude อะไรอ่ะ พายุทรายเหรอ โอ้ไม่ใช่ไอ้เหี้ยนั่นมันทอร์นาโดกูหลอนหมดแล้วโอ้ อ๋อประตูกูไม่ประตูกูยานพาหนะหลักกูนะครับอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายแม่ง โอ้โหแม่งสั่นเลยแม่งสั่นเลยอย่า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  โอเครอดแล้วกู โอเคตอนนี้เนี่ยผมเหมือนอยู่เหนือ อันนั้นสะพานอันนี้สะพานนี้สะพานนะครับอันนี้สะพานก็ <coughs> โอ้ยเสด็จตอนนี้ก็อยู่เหนือสะพานนะครับซึ่งก็ไปชิวๆนะครับไม่มีอะไรมากสะพานอ่ะ dude dude โอเคโอเคอยู่บนสะพานไว้ก่อนนะ สวยแม่งมาลง <coughs> ไม่เสลดไม่ชอบมาขึ้นคอกูโอเคนะครับสวย ไปต่อกันนะไปยัง 6,000 เมตรต่อได้เลย ทำไมแบบมันสั่นสั่นเนี่ย แล้วความเร็วมันดูจากตอนแรกที่มันดูเร็วๆก็คือมันก็เร็วอะแต่ผมรู้สึกว่ามันดูช้าๆลงนะครับ ไม่รู้เกิดจากอะไรนะแต่ก็ นั่นแหละโอเคไปนะครับรีบไปนะทุกๆ1กิโลเนี่ยนะผมกิโลพูดถูกแล้วทุกๆ1กิโลเนี่ย <coughs> ผมจะทำการพักนะครับเหมือนพักรถนี่แหละเพื่อให้มันแบบไม่สูงจนเกินไปนะครับไม่นั้นเนี่ยกูจะไม่รู้หาเหวอะไรเลยนะครับแล้วกูก็จะเจอแต่โลกของ Minecraft ที่ไม่มีพื้นดินนะครับใช่อารมณ์ประมาณนั้นเลย นะลงช้าจังวะเฮ้ย มันลงช้าจังวะ โอ้ยเอา อู้โอเค you here bro ตรงนี้ใช่ไหม โอเคผมล้อตามถนนได้ไหมทำไมผมรู้สึกมันดูเร็วแต่พอขึ้นบนฟ้าปุ๊บแม่งดูช้าเลย เนี่ยโอเคถ้าเจอพายุตอนกลางคืนผมจะหยุดนะครับเพราะว่าผมคิดสภาพแล้วว่าไอ้ขนาดกลางคืนปกติมันยังมืดเลยอันนี้ขนาดขับอันนี้ในแบบในการขับรถนะแล้วแบบเจอพายุยิ่งมืดเข้าไปอีกถ้าไม่มีไฟหน้าคือแบบชนได้เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยผมจะเลี่ยงการเกิด พายุปกตินะครับพายุฝนฟ้า อีกประมาณ7 เอ้ย8ใช่ไหม8 7ถึง8กิโลเมตรนี่แหละนะครับที่ผมเนี่ยจะได้ทำการ โอ้อันนี้เป็นด่วน ด่านตรวจพักซึ่งไม่เห็นมีหาเหวอะไรเลยนะครับก็เราก็ไปกันดีกว่านะไปต่อนะไปต่อเลยนะไปยัง 8,000 กิโลเมตรเลย ถ้าสมมุติว่ามีแบบบั๊กที่ทำให้ ผมสามารถใช้รถแล้วลอยตัวไปกับรถมันจะเป็นอะไรที่โคตรเพลินเลยนะเว้ยแต่ทำไม่ได้นะ แล้วก็ บินไปผมอยากรู้ว่าถ้าเป็นมุมมองแบบ first ไอ้ third person นี่มันจะเป็นยังไงเว้ยแต่ดูแล้วเขาอาจจะทำมาผมไม่รู้นะแต่ว่าแบบน่าจะต้องแบบ สร้างอะไรเยอะๆเลยน่าจะต้องเขียนโค้ดเยอะเลยให้แบบเขาทุยปะโอลินกูเป็นเหี้ยอะไรถ้าให้เขาแบบสร้างแบบว่า มุมมองแบบ third person เข้ามาในแบบนี้นั่นแหละนะ
1 hour later.
มาขอพักบ้างนะ ว้าวดูเหมือนพายุกำลังจะเข้าแฮะ โอเคผมว่าผม ยังไงดีปล่อยตัวก่อนปล่อยตัวโอเค มาพายุเหมือนกำลังจะเข้าซึ่งผมอยู่ ว้าวว้าว dude เอ้ยมานี่มานี่มานี่ ไอ้เหี้ยนี่มันก็โง่จริงๆเลย มานี่ กูจะจุก เอ้ยมันโง่จังวะไอ้ตัวอีกตัวนึงเนี่ยเฮ้ย สวย3ตัว ปิดแม่งเลยไอ้เหี้ยตัวกูจุกแล้วฮ่าฮ่าโอเคดูดิข้างในนี้มีอะไรบ้าง มันพยายามจะแหกเข้ามาเว้ยมึงแหกเข้ามาหากูไม่ได้หรอกฮ่าฮ่า อันนี้โชคดีนะเนี่ยคือผมอยู่ข้างนอกกันแหละแต่มันจะมืดแบบมืดเลยนะครับแล้วจะไม่มีหาอะไรให้กูทำเลย เฮ้ยขนมช็อกโกแลตงับ มันจะมืดเว้ย มีอะไรไหม โอ้โหมืดแบบ สุดยอด นี่แหละนะผมบอกแล้วมันน่ากลัวตรงที่มันจะมืดแบบสุดยอดอย่างนี้เลยเว้ย อ๋อฟ้าผ่าทำให้กูเห็นอะไรได้อีกแบบ กูว่าไม่น่า work ว่ะโอเคครับรอไปยาวๆเลย สงบเรียบร้อยแล้ว มีปืนไหมไอ้ AK นะ ไอพิซซ่าโอเคเรากินทุกอย่างให้แบบอร่อยก่อนนะกินทุกอย่างให้เพียบพร้อมเว้ยแล้วค่อยไปลุย เป็ด เอามาทำหาอะไรนะ ก็มีช็อกโกแลตนะครับ โอเค ทุกอย่าง ไม่รู้นะเรียบร้อยยัง โอเคไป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 จังหวะนี้ไปเลยไปเลยไปเลยฮึบ สวยเนี่ย โอ้โหมันมืดมาก หรือว่ามันจะเช้าแล้ว น่าจะใกล้เช้าแล้วแหละมั้ง โอเค ตอนนี้เหลืออีก 6,000 เมตร 6,000 กิโลผมก็จะถึงจุด แคมป์นั้นแล้วซึ่งไม่รู้ว่ากูจะพอหรือกูจะไปเมืองคาร์บอยต่อดีนะครับ อันนี้ต้องดูก่อนดูก่อนดูก่อน กูหลอนไปเองใช่ไหมหรือว่ากูได้ยินเสียงพายุ โอเคเดี๋ยวเราปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อน ปล่อยก่อนปล่อยก่อน โอเคมา เดี๋ยวนิดนึงนะ กูหลอนไปเองป่ะเนี่ย ไปดูดิไปไปไปกันนะครับ ไปเราถึงรังโจรตาลิบันแล้วเว้ย เนี่ย แล้วก็ไปแบบนี้เลยเนี่ยอ้อมๆไปไม่ต้องแบบไปทำไมมันเฮ้ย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 ไอ้เชี่ย มันเกิดหาอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมผมไปไม่ได้บร รังโจรตาลิบันเนี่ยคือมันแบบมีบางอันที่ผมรู้สึกก็เหมือนแบบจะมีบาเรียอะไรไม่รู้เมื่อกี้ผมชนอะไรไม่รู้แต่แบบไม่มีอะไรซ้ำแต่เหมือนกูชนน่ะเข้าใจไหม แม่งเจอของล่องหนแล้วกูไอ้เหี้ยเขาน่าจะแบบเป็นการป้องกันให้ผู้เล่นหนีออกจากเส้นทางแบบต้องเล่นในเกม ผมไม่รู้ถ้าเป็นรถมันจะผ่านทางนี้หรือเปล่าแต่ว่าถ้าเป็นเครื่องบินก็อย่างกูก็น่าจะได้แล้วมันเครื่องบินประตูเนี่ย โอเคมาอีก 5,000 เมตร โอเคพูดถูกแล้วกูหลอนกูเริ่มหลอนแล้ว เย้ โอเคเราออกจากอาณาเขตโจรได้แล้ว แล้วเราเนี่ยก็จะไปเมือง ที่แบบเป็นจุดวักแพะอะไรทุยไปพัก เฮ้ย อะไรอ่ะ ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหม นั่นมันอะไรอ่ะ เฮ้ย น่ากลัวนะเอาตรง มันคืออะไรเอเลี่ยนเหรอ หรือวะผมไม่รู้อัปเดตผมไม่ได้ ดูอัปเดตอะไรเยอะขนาดนั้นแต่ให้กูเดาแล้วน่าจะเป็นพวก อ้าวหายละ ตอนนี้เนี่ยโอ้แดดแม่งจ้ามากตอนนี้เนี่ยอีก1 กิโลผมก็จะถึงจุดพักแคมป์นั้นแล้วโอ้ยเชี่ยเอ้ยเร็วๆมาประตูมาเดี๋ยวกูจะเปิดป้อนทุยป้อนน้ำมันให้มึงแล้วกันนะครับเพราะมันผมจำได้มันมีน้ำมันเยอะมากแถวนั้นน่ะ โอเค โอ้ my god 1 กิโลสู้ไหมเพื่อน bro come on man สู้ๆเพื่อนสู้ๆมึงทำได้กูเชื่อมั่นในตัวมึงประตู yes finally เห็นหน้าข้างหน้าไหมนั่นแหละผมถึงแล้ว Oh my god bro oh my god oh my god oh my god โอเคถึงแล้ว โอเคแม่ง Welcome to Tunnel Camp หรือว่าแคมป์อุโมงค์นั่นแหละนะ อ๋อ ประตูกูโอเคไป ถึงสักที ซึ่งรางวัลที่มึงจะได้เนี่ยก็คือน้ำมันจะมีทั้งเครื่องยนต์ดีเซล แบบใหม่ แก๊ส นี่9อันก็ได้สัก50 ลิตรนะครับ50 ลิตรเกือบเต็มถังอ่ะ น้ำก็โอ้ my god เยอะมากแต่น้ำมันน่าจะต้องเยอะนะครับเพราะว่ามันหมดเร็วมากไอ้พวกที่นี่เนี่ยดีเซลกับน้ำมันที่เยอะมากๆซึ่งน้ำมันนี่คุ้มนะครับเพราะน้ำมันมันจะหมดเร็วเว้ยเอาตรงนะครับเปิดอะไรก็ไม่ได้นะประเด็นนะ อ๋อแก็บได้เลย โอเค รวมๆก็คือโดมิโนพังเลยเอาไม่ได้เลยโดมิโน ช่างแม่งโอเคไป จะปิดคลิปเลยไหม หรือไปต่อ ถ้าต่อมันก็อาจจะดีนะไม่รู้ดิ ลองดูดิ มันจะคุ้มไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยดูแล้วสภาพ ประตูกูเนี่ย เหมือนใกล้ตายนะครับผมเติมน้ำมันก็ไม่ได้นะ ตัดสินไม่ได้เว้ย เอาไงดี โอเคนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็เหมือนอยู่ในโปรแกรมแบบวงล้อสุ่มนะซึ่งโอเคผมจะทำการสุ่มแล้วกัน นะจ๊ะ โอเคผมควรนะครับฉะนั้นเนี่ยกูก็ต้องไปอีกโอ้ทรมานจริงๆเลยกู เย้สัตว์แล้วกูตกตอนพระอาทิตย์ออกคือจริงๆก็ไม่เชิงพระอาทิตย์ออกแต่เพียงแค่แบบว่ามัน พายุหมดแล้วแล้วก็ นั่นแหละนะ โอ้ยแล้วแม่งมันจะตกหาเหวเนี่ยปัญหาเจอแล้วผมเจอปัญหาแล้ว โอเคแล้วผมดูเนี่ยผมน่าจะอยู่แบบยืนแถวขอบประตูเลยแทนที่กูจะยืนเต็มประตูนะครับกูกลับเสือกยืนแถวขอบประตูแล้วความเร็วในการเคลื่อนที่กูเนี่ย1 มักต่อ ชั่วโมงนะครับ แม่งช้าคือเหมือนกูเดินอ่ะตอนนี้เพียงแค่รู้สึกว่ามันบินเฉยๆเข้าใจไหม โอ้ my god โอ้โหแสบตา โอ้
You are my sunshine, my only sunshine.
โอ้โหแม่งสะดุดสะดุดอย่างงี้กูไม่ชอบนะเว้ย เนี่ยมันสะดุดเด้ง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 อย่างงี้นะ อ่ะอีกสักประมาณนี้นะจะเป็นไง ก็ โอเคมั้งโอเคไป
2,000 years later.
ตอนนี้นะครับอยู่ในความมืดมิด เดี๋ยวเราปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อน ปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อนโอเคปล่อยก่อน โอเค โอเคตัวผมตกตรงนี้ มันมืดมากเลยผมแทบมองไม่เห็นเลยจริงๆผมก็ไปปรับได้นะ นั่นแหละแต่ผมไม่รู้ดิถ้าผมปรับตอนนี้ผมแบบอยู่หน้าจอเต็มหน้าจอเลยถ้าผมกด F11 เนี่ยผมก็เกรงว่ามันจะหายนะครับคือกูอัดไหมแหละแต่ว่าง่ายๆคือกูขี้เกียจด้วยแหละนะครับ ส่วนหนึ่งผมจะไปให้ถึงสัก 1,900 อ่ะ 1,900 ก่อนไอ้ 19,000 เดี๋ยวนะครับแล้วผมเนี่ยก็จะทำการแวะพัก พูดถูกกูก็พักผมก็ทำการพักนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยผมก็จะทำงาน รอจนถึงเช้าแต่จริงๆกูว่ากูน่าจะถึงเช้าถึงแล้วนะไปกันต่อนะครับอีกชาติหนึ่งกูก็น่าจะถึงนะ ตอนนี้นะผมจะได้ achievement 20,000 เมตรเรียบร้อยแล้วเฮ้ยทำไมมันเร็วจังวะสวยสวยมาเร็วอย่างนี้แหละผมชอบ โอเคผมจะไปให้ถึงสัก1,900ใช่ และไอ้เหี้ยเนี่ยมันขับรถเนี่ย ว้าวเดี๋ยวจะเช้าใช่ไหมหรือพายุทรายเข้า ไม่น่านะโอเคโอเคอันนี้เช้านะครับอันนี้ตอนเช้านะผมจะหยุดพักสักแป๊บหนึ่ง โอเคจริงๆไม่จำเป็นก็ได้เอ๊ะอะไรอะ บ้านในที่สุดผมก็เจอบ้านสักทีเว้ย หรือว่ามันมีอยู่ข้างทางบ่อยไม่นะผมว่าไม่ข้างทางแม่งไม่มีเลยในระหว่าง5 กิโลที่ผ่านมานะครับ โอ้โหเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น ทำไมกูรู้สึกว่ามันเอียงๆดูแล้วเขาไม่น่าจะต้อนรับเรานะครับ เขาน่าจะหวงจนมาถึงนอกบ้านแน่นอนฉะนั้นเนี่ย กูว่ากูน่าจะต้องทำแบบนี้แหละนะ โอเค ก่อนหน้านี้คือแบบกูใช้เวลาแค่1 วันนะ1 วันกว่าๆนะในการมาถึงแบบในการใช้ ในการแบบเดินทางกว่า15 กิโลอันนี้แค่5 กิโลกูยังไปไม่ถึงเลยเฮ้ย โอเคโอเคหยุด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 ก่อนนะครับเพราะว่าอะไรนะครับกูจะชมพระอาทิตย์นะครับใช่เราจะจบด้วยไอ้นี่เว้ยผมไม่รู้เป็นไรนะเวลาผมจะทำอะไรที่เป็นอีเวนต์สำคัญอย่างนี้เลยอย่างเช่นการทำการได้แบชแบบ20,000 เมตรที่กูมาอย่างทรมานกูก็ต้องแบบ จะเรียกว่าไง คือกูต้องแบบ ได้ชมบรรยากาศสวยๆด้วยเว้ยนั่นแหละ ผมปรับ quality graphic เป็น โอ้สูงเลยโอเค ใช้ได้ เฮ้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วสวยงามจริงๆ นะ เนี่ยนะครับอู้แต่มันจ้ามากเลยผมอยากจะเอาไปทำเป็นหน้าปกนะครับ <laughs> นี่แหละนะ ไม่รู้จะเอาไปใส่ในหน้าปกดีหรือเปล่านะ นั่นน่าจะเป็นเมืองมั้ง น่าจะเป็นเมืองคาวบอยแหละผมไม่แน่ใจนะครับเดือด ฝนตก เดือดกูกำลังไปเลยฝนแม่งตกว่ะโอเคมา ไปกัน เอ้ยเดี๋ยวผมเหมือน เอ้ยเราต้องแบบไอ้นี่ก่อนเออมีอีกวิธีนึงเว้ยผมไม่รู้ว่าลองหมอบไปนะโอเค มันจะช่วยไหมถ้าผมลองหมอบไป เย้ได้แบชเลยเว้ยแม่งโอ้ อ๋อโอเคผมว่าผมยืนน่าจะปลอดภัยกว่านะหวัดดีเจ้าพวก noob หวัดดีไอ้สัตว์แล้วทำไมมันยากจังวะเนี่ยเฮ้ย มาหวัดดีเจ้าพวกกาโอ้ โอ้โอ้เฮ้ยมันโอ้โหเอ้ยแต่พวกน้ำมันกับน้ำเยอะมาก แล้วทำไมแคนตัสมันลอยอย่างนี้เนี่ยพวกกระบองเพชรเนี่ย โอ้ oh my god โอเครีบหนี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 ไอ้เหี้ย my god man มันไล่ตามกูแบบโคตรเหี้ยเลยแม่งน่ากลัวชิบหายเลย โอเคผมมาได้1,300แล้ว พวกหาแล้วมันยังตามมาอยู่เหรอ โอเคหวังว่าพวกนั้นน่าจะไม่ตามกูมาหรอกมั้ง โอเคไม่รู้นะไป นะอันนี้จะเป็นการเดินทางที่ไกลที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมาแล้วนะก็ ไปปิดคลิปดีกว่านะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย see ya เจอกันคลิปใหม่ครับผม